สวัสดิการที่มีดีพอสำหรับลูกคุณแล้วเหรอ อ๋องพี่ข้าราชการจะทำทำไมประกันสุขภาพให้ลูก สวัสดิการของพี่เบิกได้หมด ผมมีลูกค้าเป็นข้าราชการเยอะพอสมควรครับ ทั้งที่ทำประกันสุขภาพให้ตัวเองและทำประกันสุขภาพให้ลูก ทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นรู้ดีครับ ว่าสวัสดิการรักษาพยาบาลที่มีนั้น มันใช้ได้กับโรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้นครับ และต้องสำรองจ่ายด้วยถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลที่ลงทะเบียนไว้ และการสำรองจ่ายนั้นมันมีระยะเวลาครับ หรือที่เรียกว่าตกเบิก จะกี่เดือนก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่สังกัดครับ และพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ใช้โรงพยาบาลรัฐบาลด้วยซ้ำครับ พวกเขาเหล่านั้นใช้โรงพยาบาลเอกชนที่ไว้ใจใกล้บ้านครับ เพียงเพราะว่าต้องการความสะดวกสบายครับ ต้องการความรวดเร็วในการรักษาพยาบาลครับ ผมมีพี่สาวฝาแฝดอยู่2คนครับ เธอรับราชการทั้งคู่เลย เธอทำประกันสุขภาพให้ตัวเองตั้งแต่แรกๆที่รับราชการเลย ผมเคยถามพี่สาวคนโตของผมครับ พันตำรวจโทหญิงธัญชนกลมยานนท์ว่าเนี่ยเป็นข้าราชการทำไมถึงยังทำประกันสุขภาพ เธอบอกว่าสวัสดิการที่มีนั้นมันก็ดี แต่จะให้ดีกว่าก็คืออยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เวลาเจ็บเวลาป่วยเนี่ยมันไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการรักษาที่มันรวดเร็วและบริการที่ดีหรอก ผมก็คิดอย่างเธอครับ เพราะเรา3คนพี่น้องนั้นเมื่อก่อนนี้เคยต้องสับเปลี่ยนกันพายายเราเนี่ยไปหาหมอโรงพยาบาลรัฐบาลครับ ผมไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลรัฐบาลรักษาไม่ดีนะครับ แต่เนื่องด้วยมีคนไข้เนี่ยมาใช้บริการโรงพยาบาลรัฐบาลเยอะครับ ทำให้ยายของผมนั้นต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อที่จะไปลงชื่อต่อคิวรักษา ซึ่งภาพที่ผมเห็นก็คือ ไปถึงตอนนั้นอ่ะ6 โมงเช้าอ่ะมีอยู่แล้ว3แถวยาวๆ3แถวยาวๆคนต่อกัน แล้วมีแถววีลแชร์ต่อกัน ยังไม่พอยังมีแถวของเตียงของคนแก่ต่อกันอีกโหยาวเบ้ยเลย กว่าจะได้รักษาก็คือบ่าย 2บ่าย 3ครับ หมอรักษา5นาทีครับ หลังจากนั้นรอรับยาอีกประมาณเกือบชั่วโมงแล้วค่อยกลับบ้านได้ ไม่แปลกครับที่บางท่านยังคงคิดว่าสวัสดิการที่มีนั้นดีเพียงพอกับ ตัวเองและลูก เพียงเพราะว่าคุณนั้นยังแข็งแรงดีอยู่และยังไม่ได้ใช้สวัสดิการนั่นเองครับ หรือบางคนที่คิดว่าโอเคกับโรงพยาบาลรัฐบาล แต่คุณเคยถามลูกคุณไหมครับ ว่าเวลาเจ็บเวลาปวดเวลาเป็นไข้เนี่ย เขาโอเคกับโรงพยาบาลรัฐบาลในเมือง หรือโอเคกับโรงพยาบาลเอกชนที่มันใกล้บ้านที่สุดเพื่อที่เขาจะได้หายทรมานจากพิษไข้ครับ เลือกเอานะครับว่าคุณจะให้ลูกคุณใช้สวัสดิการที่มีอยู่ หรือคุณจะทำประกันสุขภาพให้ลูกคุณ ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่ทำประกันสุขภาพให้ลูกของผมเอง เพียงเพราะว่าผมทนเสียงมันร้องไม่ได้ครับ ผมทนเห็นมันร้องไห้ไม่ได้เวลามันปวดเวลามันเจ็บ ต้องพาไปโรงพยาบาลเอกชนที่มันใกล้บ้านที่สุดครับ ทั้งๆที่รู้ดีครับว่าโรงพยาบาลเอกชนนั้นมันแพง แต่ผมก็ยอมจ่ายครับ ผมถึงซื้อประกันสุขภาพมาจ่ายแทนผมครับ ฝากไว้ครับ สวัสดิการที่คุณมี ดีเพียงพอสำหรับคุณ แต่อาจไม่ดีเพียงพอสำหรับลูกคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากเพื่อนๆและคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกดติดตาม Subscribe Channel YouTube คลอดครรภ์ประกันช่วยและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่พวกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆจากผมขอบคุณมากครับ